สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง Brainworks สืบสมองเจาะคดีเดือด และนี่คือตอนที่ 5 ของซีรีส์นี้ การเผชิญหน้าระหว่างดรชรากับนักประสาทชินฮารุเริ่มต้นขึ้น นักประสาทแสดงความสนใจในสมองของอีกฝ่ายมาก นี่คือศัลยแพทย์ที่ฉีดมอร์ฟีนเกินขนาดฆ่าคนไข้ 7 ราย โดยไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง ได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเป็นไซโคพาธและขาดยีน MAOA หรือยีนนักรบที่ส่งผลต่อแนวโน้มการแสดงความรุนแรงด้วย ในโครงการฟื้นฟูสมองผู้ป่วยจิตเวชสามารถนำชื่อด็อกเตอร์คนนี้มาอยู่ในโครงการเลยก็ยังได้หากเจ้าตัวต้องการ เหมือนกับพื้นที่สมองโบรคาที่ได้รับการตั้งชื่อมาจากผู้ค้นพบการทำงานของมัน แต่ด็อกเตอร์บอกว่าชื่อพื้นที่ตรงนั้นไม่ควรเป็นเขา ควรเป็นชื่อของอีกฝ่ายต่างหาก นักประสาทชินเอ่ยชมอีกฝ่ายว่าเหมือนสมองของเขาถูกมองออกจนทะลุปรุโปร่งเลย ด็อกเตอร์บอกว่าถึงยังไงตนก็เคยเป็นศัลยแพทย์ประสาทที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้สนใจเรื่องการตั้งชื่อหรอก เขามีเพียงเงื่อนไขเดียว เป็นเรื่องที่อีกฝ่ายเท่านั้นที่จะทำได้ คือการขอให้มาเป็นเพื่อนกับเขา นักประสาทเห็นว่านั่นไม่ใช่เรื่องที่เหมาะกับเขาเท่าไหร่ ด็อกเตอร์จึงบอกให้คิดเสียว่าเป็นการลงทุนประเภทหนึ่ง แค่ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงกับเรื่องนี้ก็จะได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า และนั่นทำให้นักประสาทของเรายอมตกลงในที่สุด ระหว่างถูกนำตัวกลับห้องขัง ดร.ชาราบอกกับผู้คุมว่านักประสาทชินฮารุเติบโตมาอย่างดีจริงๆ เขาเบื่อพวกผู้คุมสติปัญญาต่ำเตี้ยละ นักประสาทเป็นของเล่นที่น่าสนใจกว่าเยอะ แต่อีกด้านหนึ่ง นักประสาทที่กลับมาในรถก็ดูจะแสดงออกให้เราเห็นว่ารู้ทันดร.ไซโคพาธคนนี้อยู่เช่นเดียวกัน แล้วคดีใหม่ของทีมประสาทวิทยาก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อพ่อคนหนึ่งวิ่งหนีลูกสาวตัวเองขึ้นไปถึงดาดฟ้าด้วยความหวาดกลัว จากนั้นเขาก็ถูกมีดแทงตกลงมาต่อหน้าคนเป็นแม่พ่อพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายบอกเรื่องคนที่ฆ่าเขา แม่วิ่งขึ้นไปถึงดาดฟ้าแล้วก็พบว่าตรงนั้นมีเพียงลูกสาวตัวเองที่ถือมีดเปื้อนเลือดอยู่ ที่สถานีตำรวจ นักสืบกึมมองเซของเรากำลังนั่งอ่านคำทำนายดวงอยู่ในห้องน้ำ มันบอกว่าจะมีลางร้ายมาที่หน้าประตู ตอนแรกก็นึกว่าหมายถึงทิชชู่ในห้องน้ำหมด แต่เรื่องร้ายอันแรกของวัน คือการถูกนักประสาทเคาะประตูเรียกอย่างกระทันหันจนตกใจทำมือถือร่วงจอแตกไปต่างหากนักสืบออกไปโวยวายกับนักประสาทยกใหญ่ แล้วก็โดนอีกฝ่ายสมเพชกลับมาว่า สมองอีกฝ่ายนี่อ่อนแอจนดวงรายวันยังมีผลด้วยเลยเหรอ หัวหน้าทีมสาวสรุปรายละเอียดคดีล่าสุดกับทีมประสาทวิทยาว่า ชายคนหนึ่งเสียชีวิตเพราะตกจากที่สูง มีแผลมีดแทงตื้นๆ น่าจะหนีจนพลัดตกตึกไป ผู้ต้องสงสัยคือเด็กหญิงอายุ6 ขวบลูกสาวเขาเอง บนมีดมีลายนิ้วมือเธอคนเดียว เด็กหญิงมีภาวะบกพร่องภาษา ไม่สามารถสารภาพเองได้ แต่แม่ของเด็กหญิงหรือภรรยาผู้เสียชีวิตเป็นคนให้การตรวจร่างกายเด็กแล้วก็ไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าพ่อเคยทำร้ายลูก หรือถ้าคิดว่าคนลงมือจะเป็นแม่เด็ก ก็ดันมีกล้องหน้ารถมายืนยันว่าเธอไม่ได้อยู่ดาดฟ้าในตอนนั้นอีก เด็กหญิงลูกสาวผู้เสียชีวิตถูกนำตัวมาเข้าห้องสอบสวน นักสืบกึมพยายามเข้าหาเธออย่างเป็นมิตร บอกให้เด็กหญิงส่งสัญญาณบอกแค่ว่าใช่หรือไม่ และถ้ามีอะไรอยากพูดก็เขียนบอกในกระดาษได้เลย เราได้รู้จักเด็กหญิงว่าเธอไม่ได้กลัวพ่อตัวเอง และไม่ได้อยู่บนดาดฟ้ากับพ่อตอนเกิดเหตุด้วย พอเธอไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นพ่อแล้ว เมื่อถามว่ามีใครอยู่บนดาดฟ้ากับพ่ออีก เด็กหญิงก็เขียนบอกว่าปีศาจ นักสืบพยายามชวนเด็กหญิงคุยเรื่องปีศาจต่อ แต่เธอดูหวาดกลัว มองไปรอบห้อง ก่อนจะล้มลงหมดสติไป นักประสาทชินที่สังเกตการอยู่นานพุ่งเข้าไปดูอาการเด็กหญิง บอกว่าต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทว่าแม่ของเด็กหญิงเข้ามาบอกว่าไม่ได้ แล้วเอาแต่สวดภาวนาขอให้พระผู้ไถ่บาปคุ้มครองอยู่อย่างนั้น สุดท้ายเด็กหญิงก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นักประสาทชินอธิบายกับแม่เด็กว่ามันคืออาการหลอนหลงผิด อาการทางจิตเฉียบพลันจากความวิตกกังวล มีสาเหตุหลากหลาย ควรไปให้แพทย์ประเมินอาการอีกที ทว่าแม่เด็กหญิงรีบปฏิเสธ บอกว่าเคยตรวจมาหมดแล้ว ผลสแกนสมองลูกเธอปกติ แล้วยื่นซีดีผลตรวจให้ นักประสาทชินบอกว่าผลสแกนอาจไม่ใช่ทุกอย่าง บางอาการเครื่องมันก็ตรวจหาไม่เจอ แต่แม่คนนี้บอกว่าไปหาหมอแต่ละทีก็ได้เจอแค่ไม่กี่นาทีกับรับยาหนึ่งห่อนี่ ลูกเธอไม่ได้ป่วย แต่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง นั่นแหละปีศาจบนดาดฟ้าที่เด็กหญิงหมายถึง มันควบคุมลูกเธอให้ฆ่าพ่อตัวเอง นักสืบกึมยืนยันว่ายังไงก็ต้องนำตัวเด็กหญิงผู้ต้องสงสัยไปวินิจฉัยก่อน นั่นทำให้แม่เด็กไม่พอใจมาก บอกว่าจะร้องเรียนที่บังคับสอบสวนผู้เยาว์ ทีมประสาทนำผลสแกนสมองเด็กหญิงกลับมาเปิดดู แล้วนักประสาทก็ยืนยันว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติจริงๆ สาวหัวหน้าคิดว่าหรือนี่จะไม่ใช่ผลตรวจของเด็กคนนี้ นักสืบเห็นด้วยทันที เป็นตำรวจมานานเพิ่งเคยเจอเคสที่แม่ยอมรับตรงๆว่าลูกตัวเองเป็นคนร้ายเนี่ย นักประสาทเลยไปพบแพทย์คนที่สแกนสมองให้เด็กหญิงเลย เด็กมีอาการทางจิต แต่ยังหาสาเหตุไม่เจอจริง เลยต้องจ่ายยาตามอาการไปก่อน และผู้ปกครองก็มาบอกว่ารักษาไม่ได้ผล แพทย์ยังให้ความเห็นว่าคนแม่เนี่ยดูแปลกๆด้วย เมื่อรวมกับการลงพื้นที่สอบถามคนรู้จักโดยนักสืบ ก็ได้ความว่าคนแม่เป็นสาวกลัทธิประหลาด ดูเป็นคนเย็นชาขึ้นหลังคลอดลูกสาว พอลูกป่วยก็บอกว่านี่เป็นผลจากบาปที่เธอกับสามีก่อไว้ ต้องทำการไถ่บาป ถึงกับจะขายตึกเพื่อเรื่องนั้น ค่อยๆเลิกติดต่อครอบครัวและคนใกล้ชิด ติดต่อกับคนในลัทธิเท่านั้น มักได้ทะเลาะกับคนพ่อบ่อยๆเรื่องการรักษาลูก พ่ออยากพาไปหาหมอ แต่แม่ดันอยากพาไปไล่ผี แล้ววันที่คนพ่อเสียชีวิตก็คือก่อนวันพิธีไล่ผีในตอนแรกพอดี สองคู่หูเดินทางไปที่ทำการลัทธิ ระหว่างนักสืบพยายามเจรจาเรื่องการสืบคดี นักประสาทก็เข้าไปช่วยพูดกับคนในลัทธิว่าสนใจรับฟังปาฏิหาริย์ของผู้นำ ดูเหมือนจะได้ผล ผู้นำลัทธิมาเชิญเข้าไป บอกว่ากังวลเรื่องเด็กหญิงในคดีนี้เช่นกัน เรื่องวิญญาณสิงน่ะพิสูจน์ไม่ได้หรอก เหมือนปรากฏการณ์อีกมากที่มนุษย์ยังไม่อยากรู้ รู้ว่าคำตอบแบบนี้มันเหมือนพวกลวงโลก แต่จะมาบังคับให้ใครเชื่อก็ไม่ได้ นักประสาทสวนว่าแต่เงินน่ะบังคับได้ แม่เด็กจะขายตึกเอาเงินมาทำพิธีนะผู้นำโต้ทันทีว่าเงินที่ได้ก็เอาไปช่วยคนยากไร้เกือบหมด การบริจาคเงินเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ แต่การรักษาเด็กคนนี้ก็ไม่จำเป็นถึงกับต้องใช้เงินขายตึกหรอก หลังจากนี้จะห้ามคนแม่ไว้ก็แล้วกัน แล้วเตรียมจะกลับไปสวดภาวนาต่อ แต่นักสืบกึมถามทิ้งท้ายว่าวันเกิดเหตุผู้นำไปอยู่ไหน อีกฝ่ายรู้ว่าถูกสงสัย บอกว่าตอนนั้นสวดภาวนาอยู่ มีคนในลัทธิเป็นพยานให้ได้ ก่อนจะแยกกันไป ผู้นำลัทธิก็เอ่ยทักเรื่องพ่อแม่นักประสาทขึ้นมา ว่าอนาคตมืดมนเพราะวิญญาณพ่อแม่ตายแบบไม่เป็นธรรม ต้องปลอบโยนพวกเขานะ จะได้โบยบินไปอย่างที่ต้องการ นักประสาทบอกนักสืบที่ตามมาเป็นห่วงภายหลังว่า เขาไม่ใช่คนที่จะถูกครอบงำด้วยเรื่องแบบนี้ เขาเคยพูดออกทีวีบ่อยๆว่าตัวเองกำพร้า การรู้เรื่องพวกนี้จึงไม่ใช่สิ่งพิเศษอะไร แล้วคนที่ขัดขวางอนาคตเขาน่ะ มันคือตัวนักสืบต่างหาก ที่สถานีตำรวจ นักประสาทกลับมาบอกว่าจับสังเกตได้จากภาษากายผู้นำลัทธิที่กระพริบตาช้ามากตอนอ้างว่ามีพยานในที่เกิดเหตุ อาจกำลังโกหกอยู่ หัวหน้าใหญ่เสริมอีกว่าเด็กอาจถูกผู้นำล้างสมองไหม แต่นักประสาทแย้งว่าคนบกพร่องภาษาน่ะจับโกหกได้ดีคำโกหกจึงไม่มีผลกับสมอง เรื่องปีศาจนั้นอาจมีเงื่อนงำคือเด็กอาจเคยเห็นปีศาจนั้นอย่างชัดเจน ถึงจะพูดไม่ได้ แต่ก็ใช้สมองช่วยสเก็ตภาพได้อยู่ โดยการนำตัวเข้าเครื่องสแกนสมองความละเอียดสูง การประมวลผลสมองกลีบท้ายทอยที่ควบคุมการมองเห็น จะช่วยสร้างภาพที่เด็กหญิงนึกบนจอได้อย่างคร่าวๆ แต่ว่าภาพที่ทุกคนได้เห็นก็คือภาพของตัวเด็กหญิงเอง นักสืบกึมยังคงไม่เชื่อว่าเด็กหญิงจะเป็นคนร้าย เลยกลับไปดูดาดฟ้าที่เกิดเหตุอีกครั้ง แล้วพบว่าในตำแหน่งที่เด็กหญิงยืนมีกระจกบานหนึ่งอยู่ เป็นไปได้ว่าหากผู้นำลัทธิเข้ามาในตอนนั้น เด็กหญิงก็จะเห็นคนคนนี้พร้อมตัวเองผ่านกระจก นักสืบเปิดดูภาพที่ได้จากการสแกนสมองเด็กอีกครั้ง ก็พบว่าในภาพที่เหมือนจะมีเธอยืนคนเดียวนั้น จริงๆมีอีกใบหน้าอยู่ข้างๆตัวเธอไปอีก นักสืบนำเรื่องนี้กลับมาบอกคนในทีม นักประสาทมองว่าแม้จะใช้สิ่งนี้เป็นหลักฐานไม่ได้ แต่ก็ใช้จับโกหกผู้นำลัทธิได้แน่นอน ยิ่งได้ภาพกล้องวงจรปิดแถวนั้นมา เป็นไปได้ว่าแม่เด็กอยู่กับผู้นำลัทธิในตอนนั้น แล้วแม่ของเด็กหญิงก็ถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวน สาวหัวหน้าทีมเปิดวิดีโอตอนเด็กยอมรับว่าเห็นผู้นำลัทธิอยู่บนดาดฟ้าตอนเกิดเหตุ แม่รีบอ้างว่าลูกตัวเองเข้าใจผิด แต่พอเปิดภาพจากกล้องให้ดู ก็บอกว่าผู้นำกลับไปก่อนเกิดเหตุ มีภาพจากกล้องเหมือนกันนี่ แต่ที่ไม่บอกแต่แรกน่ะ เพราะไม่อยากให้ผู้นำต้องมาเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ต่อมานักสืบกึมตามมาโน้มน้าวให้แม่เด็กหญิงคิดให้ดี ถึงลูกเธอจะไม่ต้องรับโทษเพราะเป็นผู้เยาว์ แต่ชีวิตที่เหลืออยู่จะถูกสังคมตราหน้าว่าฆ่าพ่อตัวเอง เขาสืบพบรอยเท้าของสองพ่อลูกจำนวนมากที่ชั้นสองของตึก พ่ออาจพาลูกสาวมาซ่อนไว้ตรงนี้ ก่อนจะล่อคนที่ตามไปบนดาดฟ้าแล้วเกิดอุบัติเหตุ สามีพยายามปกป้องลูก แต่ภรรยากลับอยากให้ลูกเป็นฆาตกรเนี่ยนะทว่าสิ่งแรกที่เธอร้องขอจากนักสืบคือการโทรหาผู้นำลัทธิซะงั้น สองแม่ลูกถูกรับตัวออกไปจากสถานีตำรวจโดยคนของลัทธิ หัวหน้าใหญ่ถึงกับงงว่าต้องคุ้มกันกันขนาดนี้เลยเหรอ สาวหัวหน้าทีมบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์ของลัทธิลวงโลกอยู่แล้ว แยกสมาชิกออกจากครอบครัวและเพื่อนฝูงให้รู้สึกโดดเดี่ยว นักสืบยังคงไม่เข้าใจว่าความตาบอดกับลัทธิแบบไหนกัน ที่อยากทำให้ลูกตัวเองเป็นฆาตกร นักประสาทให้ความเห็นว่าสมองของแม่คนนี้อาจขาดตัวรับเซโรโทนิน มีแนวโน้มวิตกกังวลและซึมเศร้า สมองจะพยายามบรรเทาความรู้สึก แล้วลัทธิลวงโลกก็ดันตอบโจทย์ ทุกครั้งที่ได้ความหวังและกำลังใจมาจากผู้นำ สมองก็จะปล่อยเซโรโทนิน โดปามีน ออกซิโตซินออกมา การหลงเข้าอะไรแบบนี้ไป ก็ไม่ต่างกับคนที่เลิกบุหรี่ไม่ได้ทั้งที่รู้ว่ามันส่งผลเสียกับร่างกาย มีการบำบัดพฤติกรรมและความคิดอยู่แหละ แต่มันใช้เวลาถึง 6 ปี นักสืบก็ว่าตัวเองเคยบอกจะเลิกบุหรี่ยังไม่สำเร็จเลย หมดหวังแล้วมั้ง แต่นักประสาทว่าจริงๆมันพอมีวิธีช่วยได้นะ โดยการเปลี่ยนสิ่งที่เธอศรัทธา เหมือนคนเลิกบุหรี่ที่ใช้แผ่นนิโคตินลดความอยาก งั้นก็ไปแฝงตัวอยู่ในลัทธิเดียวกับคนแม่ซะเลย นักสืบกับสาวหัวหน้าทีม ปลอมตัวเป็นสามีภรรยาที่พยายามรักษาอัมพาตของฝ่ายชาย ผู้นำลัทธิมาเหนือด้วยการทักว่าทั้งคู่ไม่ใช่สามีภรรยาจริง แต่หลอกว่าเป็นแบบนั้นจนถูกลงโทษ การทำพิธีไถ่บาปจะช่วยได้ แต่แปลกนะ ต้นขาดูไม่เหมือนคนเป็นอัมพาตเลย แล้วผู้นำก็ทดสอบนักสืบอยู่พักใหญ่ สาวหัวหน้าทีมสร้างสถานการณ์ช่วย แต่ดันเผลอปัดชาร้อนไปโดนขานักสืบเข้าซะงั้น หลังกลับมานักสืบบ่นเรื่องนี้ใหญ่ สาวหัวหน้าก็ว่าพยายามมองอีกฝ่ายด้วยความรักแล้ว แต่ผู้นำดูระวังมากกว่าที่คิด นักประสาทบอกว่าเพราะปกติสามีภรรยามันไม่ได้มองกันแบบนี้ อารมณ์มันควรจะเป็นมองศัตรูที่ทำให้ชีวิตพังมากกว่า นักสืบบอกว่าแอบไปมองตารางเลยรู้ว่าพิธีไถ่บาปคือวันไหน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าไป ต้องคนใกล้ชิด นักประสาทบอกว่ามันมีวิธีช่วยให้เป็นแบบนั้นเร็วขึ้นอยู่นะ แล้ววันต่อมาสาวหัวหน้าทีมก็มาถึงลัทธิด้วยรถหรูดูแพง แถมยังบอกผู้นำว่าเพื่อให้ได้ไถ่บาปเร็วขึ้นก็ยินดีจะบริจาคเงินจำนวนมหาศาลด้วย เลยได้เข้าร่วมพิธี หลังรู้ผลแล้วนักประสาทชินก็วางสายไป คุณป้าของเขาที่อยู่ด้วยกันถามว่าสำหรับการกู้ภาพลักษณ์นี่มันไม่ทุ่มเทไปหน่อยเหรอ เขาบอกว่าคดีนี้มันกวนใจตัวเอง เด็กในคดีคนนี้พูดไม่ได้เหมือนตัวเขาในอดีต คนอื่นคิดว่าเขาหูหนวก แต่จริงๆได้ยินทุกอย่าง เสียงที่บอกว่าทำไมรอดมาคนเดียว ไม่ตายไปพร้อมกับพ่อแม่ซะเลย เขาโชคดีที่ได้คุณป้าพารักษา แต่เด็กคนนี้ถูกแม่ขัดขวางการรักษาเพราะลัทธิ แถมยังใส่ร้ายว่าเป็นปีศาจฆ่าพ่อตัวเองอีก ไม่ยุติธรรมเลย ต้องเปลี่ยนความคิดคนเป็นแม่ สาวหัวหน้าทีมนำวิดีโอพิธีไถ่บาปมาให้คนในทีมประสาทดู มันคือการฟาดคนในลักษณะไล่ผี การเผชิญความรุนแรงจะทำให้จิตใจอ่อนแอลง อาจมีการใช้ยาหลอนประสาทเข้าร่วมด้วย นักสืบว่าคนที่เข้าพิธีคราวหน้าจะเป็นเด็ก โดนฟาดแบบนั้นได้ตายกันพอดี แล้วภาพก็ตัดไปที่ฝั่งลัทธิ ผู้นำเขาเตรียมใช้แส้ฟาดกะเอาตายจริงๆ เพราะรู้ว่าเด็กเห็นตัวเองในวันเกิดเหตุแล้ว ก่อนจะสั่งคนข้างกายให้ไปเตรียมพิธีเยียวยาแม่เด็กต่อ แล้ววันพิธีไถ่บาปก็เริ่มต้นขึ้น แม่เด็กหญิงนำเงินจำนวนมากออกมาวางเรียงราย ท่ามกลางเสียงสวดของคนในนั้น เด็กหญิงผู้น่าสงสารนอนอยู่ในโลงกลางห้อง แต่ในนั้นไม่ได้มีแค่พวกเขา เพราะสาวหัวหน้าทีมกับนักสืบกึมของเรา ก็ใช้ตัวตนสามีภรรยาเมื่อคราวก่อนแฝงตัวเข้าไปอยู่ในพิธีด้วย โดยติดกล้องไว้ให้นักประสาทที่อยู่ข้างนอกเห็นเหตุการณ์ข้างในอีกที ทุกคนในนั้นได้กินสิ่งที่น่าจะเป็นยาหลอนประสาท โดยถูกอ้างว่าเป็นการรับศีล พอมาถึงคิวสองตำรวจ สาวหัวหน้าทีมแกล้งกินลมได้ แต่ก็ต้องหยิบของจริงป้อนให้นักสืบ จึงส่งซิกบอกให้อีกฝ่ายคายออกมา แต่กลายเป็นว่าผู้นำลัทธิไม่รู้คิดอะไร พอเห็นว่าอีกฝ่ายรับศีลไม่ได้ ก็ลัดคิวให้นักสืบเป็นคนเข้าพิธีแทนเด็กหญิงในคราวนี้ไปซะเลย งานเข้าแล้วนักสืบเรา และตอนที่ 5 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ